ขอบคุณที่หวังดีแต่นี่ชีวิตฉัน คนส่วนใหญ่นะคะ มักจะ ยุ่งเรื่องของคนอื่น มักจะสนใจในเรื่องของคนอื่นมากกว่าเรื่องของตัวเองนะคะ คนกลุ่มนี้นะคะ มักจะ เป็นคนที่ชอบทำลายความฝันของคนอื่นนะคะ เวลาเห็นใครทำอะไรปุ๊บเนี่ย ก็มักจะเข้าไปยุ่ง แล้วก็จะให้คำแนะนำว่าอย่าทำเลย ทำไม่ได้หรอก มันยาก คุณทำไม่ได้หรอก ดูซิคนนู้นคนนี้เขาเคยทำมาเนี่ย เขาก็ไม่เห็นมีใครประสบความสำเร็จเลย คนกลุ่มนี้นะคะ เขาเรียกว่าผู้หวังดีนะคะ หน้าที่คุณเมื่อเจอคนกลุ่มนี้ให้รีบขอบคุณเขา ขอบคุณผู้หวังดี แต่นี่มันชีวิตฉัน ฉันจะทำตามในสิ่งที่ฉันมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำ และฉันจะทำมันด้วยความสุข เมื่อคุณทำด้วยความเชื่อมั่นและด้วยความสุขค่ะ สิ่งนี้ค่ะจะนำพาความสำเร็จมาให้คุณนะคะ ดังนั้นแล้วจงเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะว่านี่มันคือชีวิตคุณค่ะ